ช่วงนี้ เน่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  เน่เน่เน่ มาทำนิสัยอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะ ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีคุณตา
สวัสดีครับ
โอ้ได้หญ้าสวยเถอะ หญ้าสวยเลยคุณตา หญ้าแจกเนี่ย
หญ้าแจกครับ
ควันเลมาช่วยตัดหญ้าได้บ่
เขายากกับลูกน้อยเขา ก็คุณตาก็ไม่อยากให้เขามาช่วยเราเป็นเงินเดือนเขาก็ไม่อยาก
เกรงใจ
เกรงใจเขา
ครับผม
คุณตาก็ไม่ใช่ว่าจะไปทำไม่ได้คุณตาก็ทำได้
ถ้าเขาว่างเขาก็มาช่วยอยู่
ว่างเขามาช่วยไม่ได้มาช่วยตัดหญ้าแล้วก็มาช่วยเอาไอ้คำน้อยออกบ้าง
ครับผม
เพื่อน มากวาดที่หลับที่นอนไอ้คำน้อย
ครับ ถ้าว่างก็จะมาช่วยกันดูแลอยู่
ครับช่วยกันดูแลอยู่จะให้เขามาทำงานเหมือนกับคุณตาไม่ให้เขามาทำหรอก ให้เขามาทำทำไมเขาทำให้เขาทำหน้าที่พ่อใหม่ของเขาให้มันเสร็จสิ้นก่อน
ช่วงนี้กำลังดีใจ
เขากำลังดีใจ
กำลังดีใจนะครับ
น้อยของเขา
ครับผม ก็คุณตาเลี้ยงช้างนี่
มาก็มาไม่ได้
คุณตาให้กินเยอะเหมือนกันนะครับ FC ให้กินเยอะนะครับดูคุณตาตัดหญ้ามาสิครับ เยอะมากเลย
ผมตัดเยอะครับ
ครับผม
ตัดไว้สองข้างเลยมันตัดน้อยๆมันลำบากเราต้องตัดอีกสองรอบนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็เลยต้องตัดเยอะ
เราไม่ต้องตัดสองรอบ
ๆครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่หนุ่ม
สวัสดีครับเร็ว
เสียงนี่สนั่นหวั่นไหวเลยนะครับนี่ ก็วันนี้พามาเยี่ยมพี่หนุ่มสุรินทร์นะครับ เป็นไงคุณตาช่วงนี้ เน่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 
เอาเบอร์อะไรนะ
เน่เน่เน่ มาทำนิสัยอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะ นี่ ทำไมจะกลายเป็นพี่หนุ่มคนเดิมล่ะบอ ไม่ได้นะ ต้องพี่หนุ่มคนใหม่นะพี่หนุ่มคนเดิมไม่เอานะ เกือบแล้วนะครับ FC ก็เกือบจะได้โชว์ ของบอดี ไอ้นี่นี่ <laughs> เดี๋ยวให้คุณตาขู่เลย
บ้านอะไรในลอยต้นกะสีฮะ
ดูย่ามั้ง
อยู่ยาอะไรให้กินไปแล้วหกหนึ่ง
ดูย่านะครับ ก็ธรรมดาแหละครับก็ เห็นเราอยู่ ฝั่งนี้ก็
บ้านเลยเบน
<laughs> โอ้เต็มเหมือนกันเลยเนาะ
ต้มดู
โอ้อ้วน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 ครับผม นึกว่าไม่อ้วน ก็ถือว่า
เดี๋ยวเอายากับตาเล่งขึ้นไปข้างบนเลย
เต็มอยู่นะครับก็ถือว่าเต็มอยู่นะครับ FC ก็พี่หนุ่มช่วงนี้ อารมณ์แปรปรวนเนาะคุณตา ก็ เป็น เขาเรียกว่าอารมณ์ คล้ายๆแบบ เขาเรียกอะไรครับคล้ายๆแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับ FC ก็ถือว่า ทรงตัว แต่ก็ขอให้ เป็น นิสัยดีๆนะพี่หนุ่มนะ อารมณ์แบบนี้ไม่เอานะ ครับผม ก็วันนี้เรามาอัปเดต พี่หนุ่มสุรินทร์นะครับ คุณตะกิดเลี้ยงดีนะครับหญ้าเยอะเลยนะครับ ดูนะครับ พี่ชายน้อยเป็นไงคุณตา
โยนเยอะวันนี้จะไปบ้าน
ฮะ ดูคุณตาโยนให้กินวะทำไมเยอะเลย
วันนี้จะไปบ้านหน่อย
จะไปบ้าน
โยนเยอะ ตอนบ่ายโมงกลับมา
ก็บรรยากาศเหมือนจะฝนตกนะครับ FC
ทำไม
บรรยากาศครึ้มๆนะครับครึ้มๆมันฝนจะตก ฝั่งนี้ก็น้องบิ๊กซี เขียวขจีเลยนะครับหญ้านี่ เขียวดีเขียวขจี วันนี้หมานหน่อยได้เห็ด
วันนี้ฟันมันวันเลยได้เห็ดเยอะเลย
ได้เห็ดนะครับ
ไม่รู้หากับเขาหรอกเห็ด
คุณตาหาแต่ปลาเนาะคุณตาไม่ได้หาเห็ดเนาะ วันนี้จะไปหาปลา ไปหาที่ไหนคุณตา
แถวโบงนู่นแหละแถวบ้าน
เรียกปลาอะไรปลาชะโด
ปลาลูกปลาขาวมันวันนี้พาไปหาปลาปลาตองไก่แล้วมั้งวันนี้
ครับ พี่โก้ก็คุณตาเลี้ยงช้างนี่ให้กินเยอะเหมือนกันนะครับนี่ FC ให้กินเยอะนะครับดูครับ กินเยอะเลยนะครับ
อันนู้นมันเป็นตาตัวหนึ่ง
ฮะ
อันนู้นมันเป็นตา
กินแบบชิวๆมากเลยนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ